เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ซอยจุ๊เด้อเนี่ยพี่น้องอ้าโถ อันนี้ อ่างัวน้อยเกือกตมครับพี่น้อง เบิ่ง ส่วนนี้ ลอยเลือดเห็นไหมพี่น้องเศร้าๆอ่ะ จัดไปวะ คักวะ นะครับแจ่วเพียนะครับสำหรับซอยจุ๊เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ่าวเพ็ชร คอสะพานเช่นเดิมครับ กับยามหนาวพี่น้อง <laughs> อุณหภูมิมื้อเช้านี่บ่าวเพ็ชรตื่นขึ้นมาอุณหภูมิประมาณ อ่าสิบสององศานะครับ ประมาณหกโมงเช้านะครับบ่าวเพ็ชรตื่นมา ไปซื้อเนื้อมาคือเก่านะครับ เย็น อู้ อันนี้ก็หนาวอยู่ยังเย็นอยู่นะครับ ขนาดนี้แดดออกก็ยังเย็นอยู่นะครับ ซื้อเนื้อมานะครับ โลนึงนะครับ คือเก่านะ วันหยุด นะครับ จะคอยเฮ็ดทำอาหารเฮ็ดกินไปนะครับวันหยุดมื้อนี้บ่าวเพ็ชรสิเฮ็ด สามเมนูเด้อพี่น้องเฮ็ด มีซอยจุ ลอยเลือดแล้วก็เงื้อน้อยงัวน้อยเกือกตมนะครับอ่ะได้กินแล้วเฮ็ดอย่างละหน่อยแล้วพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆมื้อนี้มีข้าวเหนียวพร้อมครับมา เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรสิ หั่นเฮ็ด อ่างัวน้อยเกือกตมกับ กับลอยเลือดก่อนครับพี่น้อง เบิ่งเนื้อพี่น้อง ใหม่ๆสดๆนะครับ เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจะหั่น เฮ็ดลอยเลือดก่อนเด้อพี่น้อง เป็นหยังบ่าวเพ็ชรคือถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนเฮ็ดตอนหั่นพร้อมนะครับพี่น้อง บ่าวเพ็ชรอยากให้พี่น้องเห็นอ่าความสดของเนื้อนะครับที่บ่าวเพ็ชรไปซื้อมาครับ รับรองว่าสุดยอดนะครับ เฮ็ดอย่างละหน่อย มื้อนี้เฮ็ดบ่หลาย ผู้เดียวคือเก่าเด้อพี่น้อง กินดิบนี่ บ่าวเพ็ชรสิออกผู้เดียวบัดนี้นะครับลูกพี่ก็บ่ให้ออกนำกินดิบนะครับ พี่น้องเตือนมาเป็นด้วยความเป็นห่วงนะครับบ่าวเพ็ชรก็ขอบคุณหลายๆ นะว่า เด็กน้อยอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรให้เซากินแล้วนะครับ ลูกพี่ อ่ะ เอาสำนีพอละนะครับ เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจะหมักไว้ก่อน ใส่เลือด ใส่ คันแทนาจักหน่อยนะ ใส่ลอยเลือดเนี่ย เพราะเป็นสีสัน พอได้ยำหยาบกึดกึด นะ นี่พอละนะครับ ลอยเลือดใส่เลือดไว้ หมักเลือดไว้นะครับ สองถุงเลย ชุบนี่ เบิ่งพี่น้องมื้อนี้มีถ้วยแก้วเด้อ จัดมาใหม่พี่น้องเอาหุ่นเอาลอยเลย อ๋อ เดี๋ยวไปจะหมักไว้ก่อนให้มันเข้าเนื้อก่อนกับเพี้ยด้วยครับเนี่ย เพี้ยกับเลือดหมักไว้นี่ วางไว้นี่ก่อน ต่อไปสิเฮ็ด หั่น แบบงัวน้อยเกือกตมนะครับ งัวน้อยเกือกตมนี่จะต้องหั่นเป็นสี่คูณสี่นะพี่น้องนะ หาจานวางก่อน หั่นสี่คูณสี่ แบบสดๆนี่แหละ นี่ มักใหญ่มักน้อยก็เลือกเอา อันนี้ก็เฮ็ดอย่างละหน่อยคือกันเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดเฮ็ดอย่างละหน่อยมื้อนี้ ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อย่าฟ้าวกดข้ามเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจนะครับ โดยเฉพาะโฆษณา โฆษณาให้กำลังใจบ่าวเพ็ชรนะครับเพราะมีกำลังใจในการ เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง <laughs> หลายคนอยู่ดอกนะครับแฟนคลับหลาย กันให้กำลังใจบ่าวเพ็ชรตลอดนะขอบคุณหลายๆนะ บางคนบอกว่าเบิ่งโฆษณานะ สี่ห้านาทีก็เบิ่งจนจบนะโอ้ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง อืม อย่างละหน่อย เฮ็ดน้อย หลายเมนูมื้อนี้ อยู่บ้านเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งพร้อมแล้วก็กินพร้อมนะพี่น้อง <laughs> อยากหลายๆอย่างนะครับนอกจากซอยจุแล้ว อืม นี่เอาสำนีพอละนะครับ เดี๋ยว ทีนี้บ่าวเพ็ชรสิหั่นซอยจุก่อนนะ วางไว้นี่ก่อน มา มื้อนี้หั่นซอยจุสิเอาแบบ เอาแบบบางๆนะพี่น้องบางๆให้ใหญ่ๆ นี่ นี่บ่าวเพ็ชร ฝนมีดมาเรียบร้อยแล้ว เรือบ่ได้ฝนพี่น้อง บางๆ เทื่อนี้โอ้ยบ่เข้า ซอยจุก็บ่หลายเด้อพี่น้อง บ่หลายหรอก ที่เหลือบ่าวเพ็ชรก็สิ ไปรวนให้ลูกพี่ กับแม่พลอยคันได้กินกันเด้อพี่น้องลูกพี่กับแม่พลอย แม่พลอยกำลังรดน้ำต้นไม้หากันแล้ว ลมพัดวีวี ผัดอ๋อตับตับนี่ก็ ซอยจุเด้อพี่น้อง บอนบักใหญ่เลย นี่ลอก มันจะเป็นมันอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย ลอก นี่ลอก เป็นมัน แกะออกลอกออก ชึบนี่ คลิปนี้ยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อไปเรื่อยๆนะครับ มึงมาเผ็ดหั่นแล้วก็ เตรียมเฮ็ดซอยจุยังไปเรื่อยๆนะครับเอา สิโอเคแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรสิ เริ่มจากเฮ็ดงัวน้อยเกือกตมก่อนพี่น้อง มา เริ่มจากเมนูนะครับงัวน้อยเกือกตมนะครับอันนี้เพี้ยเพี้ยเพียงงัวน้อยเกือกตมนี่ คลิปที่ผ่านมาบ่าวเพ็ชรเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อพี่น้องไปเบิ่งเอานะครับว่าเฮ็ดจังไดมันค่อยสิข้นนะครับ เฮาใส่แป้งนะครับตีแป้งให้มันเข้ากันกับเพี้ยซะก่อน นะครับใส่น้ำจักหน่อย แล้วก็ไปอุ่นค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 นเด้อพี่น้อง มันข้นมันก็สิข้นขึ้นเฮาแป้งมันนะครับ ใส่เพื่อให้มัน ข้นมันสิหนืดน่ากินขึ้นนะครับ อันนี้บ่าวเพ็ชรก็สิทีนี้เฮามาปรุงปรุงใส่ ปรุงแก้วเพี้ยก่อนนะครับปรุงเพี้ยเนี่ยปรุง ไอ้ เครื่องปรุงมันเนี่ยนะครับเฮาค่อยสิ ใส่เทใส่ราดราดกับตรงนี้นะครับราดกับตัวนี้นะครับ ขัว มักแบบใดก็ใส่เอานะครับ พริก ผงชูรสนะครับ ผงชูรสนี่ ต้องเน้นเลย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง น้ำปลา นี่ คน หอมใส่พร้อมเลยนะครับหอมใส่พร้อม คนใส่กัน คนเข้ากันก็ก่อนนะครับ อืมอืมครับแล้ว จากนั้นเขาก็มาราดใส่อันนี้เลยครับพี่น้อง เทเลย ครับนี่ โอ้โคนโพดพี่น้องอันนี้ เอาเผ็ดใส่แป้งมันหลายโพดเด้อนี่ นี่สิเป็นต้ม ต้มข้น จากนั้นก็ คนเข้ากันพี่น้องนี่ นี่ จุ๊บ นี่ นี่บ่าวเพ็ชรใส่ ข้นโพดนะครับ นี่ ไปละนะครับ นี่ละ มาพักไว้ก่อน ออกมา ครับ ชุบนี่ ได้ที่แล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจะคน ลอยเลือดด้วยครับพี่น้องได้ที่แล้ว แข็งละเริ่มแข็งแล้วพี่น้องเบิ่ง มา พริกผง ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย ขัว หอม ปลา ผงชูรส นี่ มา คน พี่น้องเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจะเอียงให้เบิ่งพร้อม ชิมมึงดู อืม ครับพี่น้องขมขนาดเลย อืม อืม อ่ะ แก้วเพี้ยพี่น้อง อืม อ่ะ อืม อืม ได้ละ มาบาทที่นี่ นะครับ กิน เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ซอยจุเด้อเนี่ยพี่น้องอ้าโถ อันนี้ อ่างัวน้อยเกือกตมครับพี่น้อง เบิ่ง ส่วนนี้ นะลอยเลือดเห็นไหมพี่น้องเศร้าๆอ่ะ จัดไปวะ คักวะ นะครับแจ่วเพี้ยนะครับสำหรับซอยจุด้วยพี่น้อง อืมอันนี้ส่วนนี้เหลือ นะครับเดี๋ยวไว้ให้ ลูกพี่กับแม่พลอย มีผักกับคือเก่านะครับบ่หลายอย่างดอกผักกับนะบ่เน้นผักนะพี่น้อง เบิ่ง มีแต่ใหม่ๆสดๆด้วยเนี่ยพี่น้องยามเช้าๆนะครับ อ่ะ พี่น้อง ได้เวลาแล้ว แซ่บกว่าเชื่อ จัดไปเขาฮ้อนๆเอ้ย อื้อ ลองอันไหนก่อนพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรสิชิมให้มันเบิดนะนะครับเราจะมาเบิ่งว่า อันใดก่อนเนาะเอาอันนี้ก่อน ลอยเลือด ตอนนี้ใหญ่นะครับ มีผักสะระแหน่มัด กับพร้อมนะพี่น้อง อืม ทำแล้ว ขมอยู่ครับ อำอำ นี่ งัวน้อยเกือกตม อืม อืม หอมข้าวคั่วพี่น้อง ผัก อืม นี่ ซอยจุ๊ไปเลย ใส่สุยางนี่ตับ เนื้อ คันแทนา สามสิบกีบ คือเก่าพี่น้องปกอีก บ่าวเพ็ชรมันต้องคำใหญ่เด้อพี่น้องโอ้ตับตอนนี้ตอนบักใหญ่พี่น้องเอาใส่รถไป นี่ มาที่นี่ ด้วยกับแจ่วเพี้ยนี้ นี่ ใส่ส่วนนะพี่น้องมันแซ่บเลย นี่ เบิ่ง อืม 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 แซ่บสุอย่าง งัวน้อยเปลือกตรงก็แซ่บพี่น้องไปเฮ็ดกินน้ำมันนะ อันนี้เฮ็ดข้นคือบาเฮ็ดนี่บ่เฮ็ดเฮ็ดข้นโพด มันก็เลยกลายเป็นต้มแค้น ก้อย อืม มา เบิ่ง ข้าว อืม ข้าวเช้าแซ่บๆพี่น้อง ซอยจุดู ฮึบสองตอนนะพี่น้องสองสองอันวันนี้หั่นไม่บางๆ อืม อืม นี่ ใส่ ตุยลงไป อืม เสียบคัก นี่ อืม ใส่คำเขาพร้อมตุยเจียวเพียพร้อมมือ นี่ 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 งัวน้อยเกือกตมลอยเลือดเนี่ยนะครับ บ่าวเพ็ชรเฮ็ดประจำละ ให้พี่น้องเบิ่งหลายคลิปแล้วนะครับพี่น้องติดตามเด้อ ครับขั้นตอนในการเฮ็ด นะ ครับพี่น้อง ลืมไปนะครับนี่ที่เด็ด นะครับ ใบหมักชมพู่พี่น้องนะครับพอดี ตาเติ้งนะครับแฟนคลับเพิ่นบอกว่า บอกพี่น้องแนวสำกินได้อยู่เด้อท่านแซ่บท่านกับลาบกับป่นท่านนะ มาเพ็ชร ใส่ลองเบิ่งนะครับใบบักไงนะครับ อันนี้ใบบักชมพู่นะที่ชอบกินนี่เลอะพี่น้องมาเพ็ชรใส่ ห่อใส่ดีๆ ห่อใส่เนื้อ สามสิบกีบ นะ แท้นะนะครับห่อคือจัง นี่ละสิละนะครับแล้วตักแก้วเพียใส่ มันจะออกแบบ สมๆจักหน่อยนะครับสมๆฝาดๆจักหน่อยนะครับขั้นใบอ่อนอะไรก็ฝาดนะอ๋อ อืม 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 ขอทานแล้วพี่น้องเพื่อนมากอ่ะ ตัดเลย ได้คือกัน คนอีสานเขากินสุย่างไว้แล้วนะครับ ใบไม้กินได้อยู่แล้วครับ ร้อยเลือดเนาะ อืม สดดังโกกนึง อ่ะ มาเพิ่มอิ่มแล้ว เดี๋ยวสิซอยจุคำสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเหลือบ่าวเพ็ชรกันที่ แม่พ่อยลูกพี่แล้วก็พี่ไข่มุกนะครับ บ่แม่นเหลือเด้อนี่พี่น้องนะบ่แม่นของเหลือเด้อที่กินบ่เบิดพี่น้อง นะครับเดี๋ยวให้ มาเฮ็ดเพชรเผื่ออยู่แล้วว่าเพชรจะไปขัวนะครับ ลูกพี่กับสาวๆเนาะมาคำสุดท้ายพี่น้อง อืม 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 อืมครับ เอานะครับ อิ่มแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ แฟนคลับนะครับ ที่ให้กำลังใจบ่าวเพ็ชรนะครับ แล้วก็มี หลายท่านนะครับ บอกว่าเป็นบ่าวเพ็ชรบ้านปากเกียงโนนทองบ่แม่นครับ นั่นแหละบ้านปากเกียงโนนทองนะครับ บ่าวเพ็ชรอาจสิจำ จำคนในบ้านอาจจะบ่ได้เบิดนะครับ เพราะบ่าวเพ็ชรเรียนมาเป็นเด็กน้อยก็เรียนหนังสืออย่างเดียวนะครับ จนยาวจนกระทั่งจบปริญญาตรีนะครับบ่ได้เว้นนะครับ ปริญญาตรีก็ไปเรียนอยู่อุบลพุ่นนะครับเนาะ พอ อ่าเรียนจบปุ๊บก็กลับมาบ้าน ก็ไปเฮ็ดงานนะครับ หาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพจากนั้นกลับคืนมามาสอบบรรจุครู สอบบรรจุข้าราชการก็ได้ก็ไปอยู่ท่าบ่อพุ่นพี่น้องท่าบ่อแล้วก็กลับมาอยู่บ้านก็มาเอาเมียแล้วก็ย้ายออกมาจากบ้านปากเกียงโนนทองนี่มาอยู่นาคำน้อยนี่นะครับ ก็อาจสิจำไผบ่ได้แน่แต่ว่าขอโทษขออภัยเด้อบ่าวเพ็ชรก็เป็นคนบ้านปากเกียงโนนทองนะนะครับเนาะ มาพุ่นละนะครับมาขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามนะครับช่วยกันติดตามช่วยกัน กดกระดิ่งไว้พร้อมเด้อครับพี่น้องสิบ่ได้พลาดอ่าคลิปใหม่ๆแล้วก็อ่าซอยเบิ่งโฆษณานะครับเนาะ อ่าอย่าบล็อกโฆษณาเด้อบางคนก็บล็อกโฆษณากันอย่าฝ่าบล็อกนะครับพี่น้องให้กำลังใจนะครับแล้วก็ติดตามบ่าวเพ็ชรไปเรื่อยๆนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรขอลาไปก่อนสวัสดีครับ แซ่บกว่าเสือพี่น้อง